มีเพื่อนชาวสวนทุเรียน มีความทุกข์ใจ พยายามติดต่อผมนะครับ ให้ผมช่วย คือในความเป็นจริงนี่ก็ มันก็มากเรื่องนะครับ เรื่องสวนทุเรียน เป็นเรื่องยากมากที่เราจะช่วยเหลือกันได้ทางโทรศัพท์นะครับ หรือว่าถ่ายรูปแค่สองสามรูปเนาะ แต่ว่าผมก็จะพยายามเต็มที่นะครับ ในเมื่อเพื่อนชาวสวนเนาะไว้ใจผมปรึกษาผม ผมก็จะให้คำแนะนำเต็มที่เท่าที่ผมพอรู้นะครับ ไม่มีใครรู้เรื่องทุเรียนเต็มร้อยนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองก็เหมือนตาบอดคำช้างแหละครับ สิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้ก็เป็นความเข้าใจของผมนะครับ ถูกผิดท่านผู้รู้ก็แนะนำมานะครับ ขออย่างเดียวพูดดีๆนะครับ อย่าแนะนำดีๆ พิมพ์ดีๆครับ พูดดีๆ อย่ามีคำที่ดูถูกเหยียดหยาม หรือว่าด่าทอเนาะ เอาง่ายๆครับ ปัญญาชนคุยกันครับ โอเค ไปกันเลยครับ เพื่อนท่านนี้ผมไม่รู้ว่าทำสวนทุเรียนไปกี่ต้นนะครับ แต่ว่าถอนทิ้งไปร้อยกว่าต้นแล้ว แต่ก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เขาเล่าอาการเบื้องต้นมานะครับ ผมอ่านให้ฟังนะครับ อาการใบไหม้ ใบเหลือง ใบร่วง ต้นอายุปลูกสามเดือนกว่าๆนะครับ ทุเรียนปลูกได้สามเดือนนะครับ ฉีดยาฆ่าแมลงเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมา แสดงว่าฉีดยาฆ่าแมลงตอนสองเดือนครึ่งนะครับ ให้น้ำปลูกเดือนแรกให้น้ำวันเว้นวัน จนใบเริ่มร่วงขาดน้ำแล้วมีใบใหม่มา โอเคตรงนี้นะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมดูรูปที่พี่เขาส่งมาแล้วผมก็จะพาทุกท่านไปดูรูปแหละว่า แต่ผมอธิบายให้ฟังเป็นช่วงๆไปเนาะ จะได้เข้าใจเห็นภาพกันมากขึ้นเป็นลำดับขั้นตอนเนาะครับ จะได้เข้าใจกันมากขึ้น คือเขาบอกว่าเขาให้น้ำวันเว้นวันเนี่ย เขาคิดว่าทุเรียนขาดน้ำจนใบร่วง อันนี้เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าผมดูที่รูปที่พี่เขาให้มาแล้ว โคนต้นทุเรียนหญ้าเต็มไปหมดและหญ้าสวยมากนะครับ หญ้ายังเขียวขจีอยู่เลย เป็นไปได้ยากนะครับสำหรับการให้น้ำวันเว้นวันแล้วใบร่วงนะครับ เป็นไปได้ยากมากนะครับ ในบางกรณีให้น้ำวันเว้นวันเนี่ยอาจจะพอดีเสียโดยซ้ำไปนะครับ ผมเดาว่านะครับ <coughs> ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าทุเรียนน็อกปุ๋ยนะครับ อาจจะปลูกเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลย หรือว่าใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมไป หรือว่าใส่ขี้สดนะครับ รองก้นหลุมตามสูตรหลายๆท่านแหละครับ มันมีปัญหาตั้งแต่ตอนเริ่มปลูกนะครับที่ผม เคยอธิบายให้ฟังเนาะผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วว่าที่สวนผมนี่ปลูกโดยไม่ใส่อะไรนะครับ เพื่อที่จะดูอาการแล้วก็เพื่อให้เขาเปอร์เซ็นต์ติดสูงนะครับใส่แค่ไตรโคเดอร์มา ประมาณช้อนหนึ่งครับช้อนโต๊ะหนึ่งกับ อิมิดาโกจีเพราะว่า ผมปลูกบน พื้นที่สวนยางเก่านะครับรากทุเรียนเยอะปลวกเยอะมากครับ โอเคกลับมาที่เรื่องนี้นะครับพี่เขาบอกว่ารดน้ำวันเว้นวันคิดว่ามันขาดน้ำจนใบร่วงเป็นไปได้นะครับทุเรียนขาดน้ำแต่ทุเรียนขาดน้ำใบไม่ร่วงนะครับ ยังไม่ร่วงเร็วขนาดนั้นครับ ถ้าเกิดว่าไม่น็อกปุ๋ยที่รองก้นหลุมอยู่หรือว่า มูลสัตว์สดหรือว่าสิ่งต่างๆที่ท่านใส่ไปสรรหาใส่ไปอยากให้ทุเรียนมันสวยตั้งแต่ตอนเริ่มปลูกนะครับ ก็เป็นไปได้สูงครับตอนนี้ที่ท่านใส่ปุ๋ยหลังปลูกนะครับแล้วทุเรียนก็น็อกปุ๋ยนะครับ แล้วก็ผมเห็นรูปชัดเจนเนาะว่าใบเริ่มร่วงแล้วก็แตกยอดดีนะครับ ตรงนี้นะครับที่บอกว่าทุเรียนขาดน้ำจนใบร่วง เริ่มร่วงนะครับแล้วก็มีใบมาใหม่อันนี้ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมมั่นใจว่าน็อกปุ๋ยนะครับแต่ว่าไม่น็อกไม่รู้ว่าน็อกตอนไหน รู้ว่าน็อกตั้งแต่ตอนที่เริ่มปลูก ลองก้นหลุมหรือว่าปลูกมาแล้วก็ใส่ก็น็อกแต่ว่าทุเรียนที่เริ่มใบร่วงแล้วแต่มีใบใหม่มาเนี่ยครับมาเร็วๆเนี่ย ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเป็นทุเรียนน็อกปุ๋ยนะครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมาให้แทบทุกวัน มี เว้นบ้างถ้าฝนตกสามสิบนาทีต่อวันนะครับก็ไม่รู้ว่าหัวสปริงเกอร์เป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าสามสิบนาทีต่อวันนี่ก็ ถ้าเป็นหัวสปริงเกอร์ ห้าร้อยมิลลิลิตรนี่ก็เยอะครับ เยอะมาก ก่อนหน้าที่ ใบจะไหม้ร่วงหมดผมปล่อยให้หญ้ารกท่วมเลยผมอันนี้ผมเห็นรูปแล้วนะครับมันก็ ก็หญ้าก็รกพอสมควรแต่ว่า บางทีบางทีก็เป็นเรื่องดีนะครับสำหรับทุเรียนเล็กรากเขาอบอุ่นดีครับไม่โดนแดดไม่โดนเผาไหม้ช่วงนี้ก็ยิ่งแดดแรงนะครับ พอตัดหญ้ามาแล้วแมลงขึ้นต้นกัดกินใบผมเลยฉีดยาฆ่าแมลงไปสองรอบ บวกจังหวะนั้นได้ฉีดยาฆ่าหญ้าตามขอบสระน้ำที่อยู่ใกล้ท่อสูบน้ำ ไม่รู้คือสาเหตุที่ทำให้ใบไหม้ด้วยหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า รูปของ นี่ครับ สระน้ำของพี่เขานะครับแล้วก็ฉีดยารอบบริเวณนี้นะครับเขาคิดว่าเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ยาฆ่าหญ้ามันลงไปในน้ำแล้วก็ไปกับระบบน้ำไปถึงต้นทุเรียนหรือเปล่า ผมอธิบายให้เข้าใจแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งผม อธิบายให้เข้าใจนิดนึงนะครับยาฆ่าหญ้านะครับ ยาฆ่าหญ้านี่ฤทธิ์ จะลดลงทันทีในปริมาณที่เยอะมากนะครับเป็น สเกลล็อกเลยครับไม่ใช่ scale linear ก็คือลดลดลงอย่างมากมายประสิทธิภาพจะลดลงมากมายถ้าเกิดว่าโดนน้ำนะครับโดยเฉพาะน้ำที่ไม่สะอาดนะครับ แหล่งน้ำธรรมชาติที่มีฝุ่นมีตะไคร่มีตะกอน ยา ฆ่าหญ้าแทบจะไม่มีผลแล้วนะครับถ้าลงไปในน้ำแบบนั้นหรือ ยาฆ่าหญ้าลงไปในดินนะครับโดนดินก็ เหมือนกันครับ ถ้าท่านไม่เชื่อนะครับท่านลองเอาน้ำตักน้ำมาจากแหล่งไหนก็ได้นะครับผสมกับดินนะครับแล้วก็ใส่ยาฆ่าหญ้าไปนะครับแล้วลองไปฉีดดูนะครับ ยานี้แทบจะไม่ตายเลยนะครับไม่ไม่แทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับ คือถ้าเกิดโดนน้ำโดนดินยาฆ่าหญ้าจะ ประสิทธิภาพลดต่ำลงมากครับมากแบบ สเกลล็อกอะครับเป็น มากมากมากอะครับ <coughs> ไม่รู้คือสาเหตุของใบไหม้ด้วยหรือเปล่าฉะนั้นก็ข้อนี้มั่นใจได้นะครับว่าก็คือไม่ใช่สาเหตุนะครับ ยาฆ่าหญ้าที่ลงไปในบ่อน้ำไม่ใช่สาเหตุนะครับ วันก่อนผมเห็นใบร่วงเยอะเลยถอนทิ้งไปเกือบร้อยต้นอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับบางต้นยังเขียวแต่ใบร่วงหมดผมอยากสอบถามว่าเป็นเพราะเพี้ยจักจั่น เพี้ยไฟใบไหม้ เพราะยาใช่ไหมครับเป็นเพราะดินที่ปลูกดินที่ปลูกเป็นดินร่วนปนทรายเอามาทำโคก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่รูปเลยนะครับไปไปกันครับ นี่นะครับต้นที่พี่เขาถอนทิ้งมา โอ้โห เสียดายมากปลูกต้นใหญ่ด้วยครับ ถอนกองเต็มเลย โอ้ใจหายครับ <coughs> ก็ธรรมดาของทุเรียนเพิ่งปลูกได้ประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนละครับรากเขาก็ยังไม่เดินหรอกครับก็ยังเป็น ขดๆเป็นรูป เป็นรูปถุงอยู่เลยนะครับ แต่ถามผมผมว่า ดูดีนะครับ ถึงรากขดตรงนี้มันจะวนๆหน่อยก็สังเกตได้แหละครับว่า พี่เขาปลูกต้นใหญ่เนาะครับดูลำต้นเนาะใหญ่ต้นนี้ก็คงหลายร้อยอะครับ แล้วเนี่ยแหละครับปัญหาของต้นใหญ่ต้นหนึ่งที่ผมเคยบอกนะครับว่าเขาเปลี่ยนถุงหลายครั้งนะครับ ไอ้รากที่มันขดเนี่ยมันจะมาเข้าอยู่กลางๆถุงนะครับเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ยขดเยอะมากเลยนะครับ เยอะมากมากมายเลย เนี่ยครับเห็นชัดเจนเนาะรากขดแล้วรากนี้ดูสภาพยังดูดีอยู่นะครับผมว่า ทุเรียนอาจจะไม่ได้มีปัญหากับระบบรากเลยนะครับถ้ารากเน่าเนี่ยไอ้รากฝอยนี่ไปแล้วนะครับแต่ว่านี่มันแห้งมาหลายวันแล้วยังเหลือสภาพดีขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็น รากเน่านะครับ รากเน่านี้น่าน่าจะหนักกว่านี้นะครับน่าจะเน่าและดำไปเลยไม่น่าจะถอนขึ้นมาได้เป็นยังเหลือเป็นโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับเห็นกระทั่งรากที่เป็นรากตะขาบนะครับนี่เล็กๆเนี่ยครับ ยังเป็นรากที่สมบูรณ์อยู่เลยครับ มาว่ากันเรื่องคำถามแรกนะครับ ถามว่า เป็น เพี้ยไฟ เพี้ยจักจั่นฝอยหรือเปล่านะครับ เพี้ยจักจั่นฝอยแล้วก็เพี้ยไฟไม่กินรุนแรงขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปข้างหลังนะผมอธิบายลักษณะของ ใบทุเรียนที่ เพี้ยจักจั่นฝอยกินก่อนนะครับเนี่ยครับ ใบทุเรียนของ เพี้ยจักจั่นฝอยกินนะครับลักษณะเด่นของเขาเลยนะครับเขาจะกินสองข้างแล้วก็โค้งเป็นวงพระจันทร์ตลอด แทบจะตลอดเวลาแทบจะทุกใบเลยนะครับที่มันโค้งเป็นแบบนี้ครับเป็นเป็นวงพระจันทร์เสี้ยวและก็ที่ชัดเจนมากก็คือเขากินต่อเนื่องนะครับใบที่มันจะไม่ไม่เป็น ไม่เป็นลายต่อเนื่องแบบนี้นะครับ คือขอบไหม้สวยอะครับ ไม่เป็น จุดๆไม่ใช่ไหม้รุนแรงนะครับ ไม่เหมือนแห้งไปครับ เหมือน เหมือนโดนไฟลวกแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ใช่ไฟรุนแรงไม่ใช่ ก็คือแผลสวยอะครับขอบสวยขอบไหม้สวยนะครับ นี่คือสภาพก่อนที่พี่เขาบอกว่า จะฉีดยานะครับ หัวสปริงเกอร์ไกล ไกลต้นทุเรียนไปไหมนะ โดนน้ำไม่นอต้นหญ้าบังหัวสปริงเกอร์หมด หัวนี้น่าจะเป็นหัวร้อยห้าสิบนะครับ หัวร้อยห้าสิบก็เป็นไปได้แล้วครับที่จะให้ประมาณ ยี่สิบหรือสามสิบนาทีครับอันนี้หัวหัวเล็กครับหัวร้อยห้าสิบ แต่ผมว่าหญ้ารกไปนะครับ ตัดปลายมันบ้างไว้ไว้หญ้านะครับแต่ว่าไม่ใช่รกจนท่วมหัวสปริงเกอร์นะครับบางทีน้ำมันก็ ไปโดนหญ้าแล้วก็ไม่ไม่ไม่กระจายเป็นวงแต่ว่าดูจาก สภาพแล้วหญ้าสวยนะครับ เป็นหญ้าที่ หญ้าใบเรียวครับใบ หญ้าใบแคบ ผมว่าดินดีด้วยนะครับ เป็นดินดีแล้วก็ น้ำพอ ปุ๋ยพอแหละครับ หญ้าเขียวเชียวครับ นี่คือสระน้ำที่พี่เขาบอกนะครับก็คือเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดรอบบริเวณตรงนี้นะครับฉีดรอบขอบสระแล้วก็เลยสงสัยว่า ยาฆ่าหญ้าได้ลงไปในสระไหม อันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่ายาฆ่าหญ้าลงไปในโดนน้ำโดนดินแล้วประสิทธิภาพจะลดต่ำลงเยอะมากครับแม้แม้แต่น้ำไม่สะอาดนะครับสำหรับยาฆ่าหญ้าประสิทธิภาพลดต่ำมากครับ นี่ครับลักษณะใบ ใบไหม้ใบไหม้รุนแรงมากเลยนะครับ ดูจากลักษณะใบนะครับใบไหม้รุนแรงแล้วก็ เน่าเน่ามาเลยครับ ไม่ไม่รุนแรงแล้วก็ไม่ได้เป็นรูปเป็นต่อเนื่องเป็นรูปวงพระจันทร์เสี้ยวเหมือนที่ ผมบอกเลยนะครับก็คือ ไม่ใช่เพี้ยจักจั่นฝอยแน่นอนครับแบบนี้ไม่ใช่เพี้ยจักจั่นฝอยครับ ดูครับอาการไหม้ไม่รุนแรงเลยครับ ไม่รุนแรงแล้วก็ ไม่ใช่เพี้ยจักจั่นฝอยแน่ครับ แล้วก็ไม่ใช่ระบบรากนะครับ เพราะว่าเขายังแตกยอดอยู่นะครับพยายามที่จะแตกยอดพยายามที่จะมีชีวิตรอดอยู่นะครับ อันนี้น่ะผมเคย อธิบายเรื่องกำแพงใช่ไหมครับ ที่ผมเรียกสิ่งนี้ว่ากำแพงเนาะ ผมจะอธิบายอีกรอบนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่อาจจะไม่ได้ติดตามคลิปผมตลอดทุกครั้งนะครับ สังเกตที่ขอบรอยไหม้นะครับ ที่ตรงขอบตรงนี้เลยนะครับ ขอบตรงนี้รอยไหม้เห็นรอยเหลืองๆไหมครับ ทุเรียนนะครับพยายามกั้น พยายามกั้นสิ่งที่มีมากระทบนะครับสิ่งที่มาระคายเคืองหรือแพ้ทำให้เขาแพ้นะครับเขาสร้างขอบขึ้นมากั้นขอบเหลืองๆนี่นะครับ แล้วก็ใบเขาจะไหม้อยู่แค่นั้นครับแสดงว่าอันนี้นะเป็นปัจจัยภายนอกนะครับ ไม่ได้เกิดจากโรคภายในและที่ผมมั่นใจว่าไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคเลยก็คือ รอยไหม้นี้ไม่สามารถทะลุกำแพงได้ครับ ไหม้ครั้งเดียวครับ ไหม้ครั้งเดียวไหม้ครั้งเดียวแล้วก็หยุดเลยครับหยุดจากที่ ใบเขาที่มันเหลืองเนี่ยนะครับที่มันเหลืองที่เพื่อนเห็นว่ามันเหลืองเพื่อนบางคนอาจจะคิดว่านี่คือทุเรียนใบเหลืองนะครับไม่ใช่อันนี้ก็คือกลไกตามธรรมชาตินะครับที่ พยายามมาสกัดกั้นสิ่งที่ทำให้เขาระคายเคืองครับ หยุดครั้งเดียวครับกำแพงชั้นแรกทะลุไม่ได้ผมเคยเอารูป ทุเรียนที่เป็นโรค ลาใบไหม้ใบติดนะครับเขาจะทะลุกำแพงไปเลยครับจะทะลุเป็นชั้นๆพยายามสร้างขึ้นมาแต่ลานั้นก็กินทะลุกำแพงไปเขาก็สร้างกำแพงใหม่นะครับมันจะเป็นแกเดียนไล่แกเดียนมาเลยครับไล่เป็นเฉดๆมาเลยครับ อันนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นจากปัจจัยภายนอกนะครับแล้วไอ้ที่ใบเหลืองนี่นะครับเกิดจาก กลไกตามธรรมชาติที่เขาป้องกัน พยายามสร้างขึ้นมาสกัดกั้น สิ่งที่ทำให้เขาแพ้และระคายเคืองนะครับ นี่ครับไม่รุนแรงนะครับ ไม่รุนแรงมากครับ สังเกตว่าสม่ำเสมอนะครับตั้งแต่ยอดจนถึงโคนต้นเลยครับ เห็นไหมครับตั้งแต่ยอดจนถึงโคนต้นเลยตั้งแต่ใบยอดจนถึงโคนต้นเลย ผมเดาเอาว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเป็นอะไรที่ท่านฉีดเข้าไปแน่นอนครับ ฉีดเข้าไปแล้วเขาแพ้นะครับ แพ้รุนแรงนะครับ ไอ้เรื่องใบเหลืองๆนี่ไม่ใช่ว่ามันขาดปุ๋ยขาดอะไรก็หามาเติมอีกนะครับ ไปกันหนักนะครับถ้าสภาพนี้ปล่อยไปก่อนครับรอเลี้ยงยอดใหม่นะครับ อันนี้คือกลไกทำธรรมชาตินะครับใบเหลืองๆเนี่ยครับ คือกลไกตามธรรมชาติของทุเรียนนะครับที่เขาพยายามสกัดกั้นโรคนะครับเนี่ยครับเขาจะสร้างกำแพงขึ้นมานะครับตรงนี้ ให้ใบให้มันหยุดอยู่แค่นั้นนะครับไม่ลุกลามไปต่อนะครับ รุนแรงครับรุนแรงแล้วก็มีใบร่วงร่วงลงมาทั้งอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นร่วงจากเพี้ยจักจั่นฝอยนะครับ ท่านจะเห็นชัดเจนเลยนะครับเวลาร่วงมามันจะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเลยครับโค้งๆ ไม่ใช่ยับยุยี่ หรือว่าเป็นรูปไม่สวยแบบนี้นะครับ ไอ้แบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เพี้ยจักจั่นฝอยแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมดูยอดหลายอันที่ยอดเขายังคงเหลือนะครับ ไม่มีเพี้ยไฟเลยครับ ยอดสวยมากครับ ไม่มีลาดำเลยครับยอดไม่มีลาดำไม่มี ไม่โค้งไม่งอเลยอยากจะโตมากแล้วครับเนี่ย ยอดนี้สวยด้วยครับเนี่ย ยอดเล็กๆเนี่ยครับ เนี่ยครับดูยอดที่พยายามจะขึ้นใหม่นะครับ ยอดสวยด้วยครับ ยอดสวยไม่มีไม่มีเพี้ยไฟไม่มีลายแดงเลยครับไม่มีลายดำไม่มีคอโค้งเลยครับ อันนี้นะครับชัดเจนนะครับว่า ไม่แล้วก็ยังแตกยอดใหม่นะครับ เขาพยายามจะรอดนะครับเขาพยายามทุกวิถีทางที่จะอยากรอดเหมือนกันนะครับ ดูเขา สร้างกลไกธรรมชาตินะครับเพื่อมาหยุดตรงนี้นะครับหยุดขอบที่มันไหม้นะครับ ชัดเจนไหมครับกำแพงชั้นแรกนะครับทะลุกำแพงชั้นแรกไม่ได้นะครับ เป็นปัจจัยภายนอกนะครับ ถ้าท่านอยากฟังเรื่องนี้ชัดๆนะครับให้ไปฟังที่เรื่องคลิป การรักษาโรคทุเรียนนะครับ คลิปมันยาวมากประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยครับผมไม่สามารถย่อๆลงมาพูดตรงนี้ได้นะครับท่านต้องไปดูคลิปเต็มตรงนั้นนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับอธิบายเรื่องพวกนี้ชัดเจนนะครับ เนี่ยครับเวลามันร่วงลงมาแล้ว มันเป็นยับยับยุยุมันไม่ได้สวยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเพี้ยจักจั่นฝอยนะครับใบอ่าเขาจะโค้งเป็นวงพระจันทร์แล้วก็ รอยไหม้เรียบๆเลยครับไม่ได้ยับยุยี่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ผมสอบถามพี่เขาบอกว่าใส่อะไรไปที่โคนต้นนะครับเขาบอกว่าเป็น พวกปูนเปลือกหอยนะครับใส่ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เอามาใส่แบบนี้นะครับ อย่าพยายามใส่สิ่งใดเข้าไปที่ชิดโคนต้นทุเรียนแบบนี้เลยครับ อันตรายมากครับแม้แต่ปุ๋ยหรือว่า อิมิดาโกจีหรือว่าไตโคเดอร์มาหรือว่าสิ่งต่างๆก็ไม่ควรใส่ เข้าไปชิดขนาดนี้นะครับ บอบบางมากครับตรงคอคอทุเรียนเนี่ยครับคอไอคอดินเนี่ยครับคอโคนเนี่ยครับ ควรเคลียร์ให้โล่งเลยครับ ไม่ไม่ควรใส่อะไรเข้าไปนะครับแม้แต่ปุ๋ยแม้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คราวนี้เรากลับมาวิเคราะห์กันเนาะ ผมก็เลยสอบถามไป อีกว่า พี่ได้ ฉีดนอกจาก บอกว่าฉีดยาเพี้ยนะครับ มันไม่มีเพี้ยครับ มันไม่มีเพี้ยครับมันไม่มีเพี้ยไฟก็ไม่มีเพี้ยจักไอเพี้ยลายแดงก็ไม่มีครับคอนี่สวยมากเลยนะนี่นี่คอเห็นคอตรงนี้ไหมครับนี่ ตั้งตรงเนี่ยครับ คอตั้งตรงเลยแล้วไม่มีลาดำๆอะไรเลยครับ มันไม่มีนะครับมันไม่มีเพี้ยนะครับไม่มีทั้งเพี้ยไฟนะครับ แล้วก็ไม่มีทั้งเพี้ยจักจั่นฝอยนะครับ แต่สิ่งที่พี่เขาไม่ได้บอกนะครับ แล้วผมก็เลยถามไปว่า ทุเรียนใบร่วงแบบนี้หรือว่าอาการไม่ค่อยดีแบบนี้พี่ฉีดอาหารเสริมอะไรไหม ก็เรียบร้อยแล้วครับคำตอบก็คือ ฉีดอาหารเสริมทางใบนะครับ ผมก็ว่านะครับ อาการแบบนี้มันเหมือนอาการน็อกปุ๋ยนะครับ แต่ว่ามันเพียงแต่มันรุนแรงกว่าน็อกปุ๋ย เหตุผลที่มันรุนแรงกว่าน็อกปุ๋ยนะครับ เพราะว่ามันสัมผัสโดยตรงนะครับ ฉีดลงมาใส่ใบมันโดยตรงนะครับ มันถึงไหม้มันถึงเบิร์นแบบนี้นะครับ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามรักษานะครับเนี่ยครับ ไอ้ที่ขีดเหลืองๆเนี่ยมันไม่ใช่ทุเรียนใบเหลืองขาดปุ๋ยไปหาอาหารเสริมมาใส่อีกนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเอายามาฉีดอีกนะครับ ไอ้ขอบเหลืองๆนี่มันเป็นกลไกธรรมชาติของทุเรียนนะครับ ที่เขาพยายามปกป้องนะครับ รักษาตัวเองนะครับ เนี่ยครับท่านจะเห็นเลยนะครับ ว่าขอบเนี่ยครับ มันจะเหลืองตามขอบไหม้เนี่ยเห็นไหมครับ เขาพยายามสร้างกำแพงกั้นนะครับ สิ่งที่ให้เขาเป็นทำให้เขาเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้เขาระคายเคืองหรือเขาไหม้นะครับ เขาพยายามสร้างกำแพงกั้น แล้วกั้นได้ในกำแพงแค่ชั้นแรกชั้นเดียวนะครับ อันนี้คือปัจจัยภายนอกครับ อันนี้ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าน็อกปุ๋ย อาหารเสริมทางใบนะครับ ไม่รู้ให้ตัวไหนไปละผมก็ไม่ได้ถามเลยแต่ว่าผมว่าชัดเจนครับ ชัดเจนนะครับ น็อกอาหารเสริมทางใบนะครับ เค็มอาหารเสริมทางใบนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ เพื่อนๆอยากใช้อาหารเสริมทางใบหรือว่าให้ปุ๋ยทางใบอะไร กับทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ผมไม่ได้ห้ามมันมันสวนท่านเนาะครับ แต่ว่า วิธีการใช้นะครับ ถ้าหากว่าทุเรียนป่วยอยู่ แล้วก็ไปอยากให้เขาสวยนะครับ สรรหาอาหารพวกนี้ไปใส่เนี่ยมันแย่นะครับ เพราะว่าเขาเองก็ไม่มีใบเขียวพอที่จะสังเคราะห์แสงอะไรได้มากมายแล้ว ถ้าเกิดว่าทุเรียนป่วยหรือว่าใบมันเริ่มร่วงนะครับ ใจเย็นๆดีกว่าครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆรอยอดใหม่เลี้ยงยอดใหม่นะครับ อันนี้ผมฟันธงตรงนี้เลยนะครับ ผมใจผมไปทางน็อกอาหารเสริมทางใบนะครับ จากเหตุผลต่างๆ นานาที่ผมอธิบายมาแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านใดมีคำแนะนำนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ มันมีใครเก่งใครไม่เก่งหรอกครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอาใครจะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็คิดวิเคราะห์เอาไปประยุกต์กับสวนตัวเองได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ